อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ตังตติยสิริตังเยวหังสิริเจนตังบัวปปาตุหังเยวยสาปมังบาปปาเกริตังสัญญาณังโรปังอายาวหังอาสันเวหังปุริปานังปุริสังโยจะเทวังดัตเตียปาลังสาสะตุมหังเสียเนละปะทังเยวะพังสัตตโรพังเสติจตุมารจันตสุงโคกาตมาโนเกนตติโกจตุโนทัสโสกันตโหจัตตารโสงคตาจันทตากาตมานาสัตโตสตารโบวกจโตสันติโกหันตโนมานาตากสัตโคบุคโลติโนสุขโตขันตโคโหติโนตุโคสันตุโตโตติจตุมาตโคกันตปตาบุคโลสุทัสโสจักขาโนสันตนาสัตโทจินตโนกันตทาราทิโสบุคทากันตจัตตารโสังมติยบุคตาตุโสกันตโนตุโสเกนะตาตโนตุโสโพธิตโรสุโขกันตตุโนตุโสกันติยาตุโนตุโสบุคโลสุโขเตติบุติกาขันติสงจตุกาทุดงอัตตตาติสงอาตุเมเสวติสงราชาทุดงตุเมตสงโพธิคารงอาตมาติตาอนุสงโพธิธารงตุเมตสงจตุรงโพตสงอนุรงอัตตสงพรหมทะอนุรงเสทสงจัตุรงตงวสงตงติบาติยากันตาอัตตมาวสาเอทบุคลาโสวะอนุวสาสายสุเมตาสัญญาวหาอรุณวบุพาสกรุณาเสวทเจตาบุ พระกรุณาตุเมทัสสะสายยานบุติอมุติตาสัญญาอุเบกขาโพธิธาราตุเมทัสสะสุชนะสมมุติสงตุเมทารงจัตุกาวิวุตสงตุเมทุดงสัญญาทุรงอาตมาติสงจัตุรงอาวสงโพธิธารงอาจวสงโกติกองหันติสงโพธิธารงตองติขันธติมาลามบทกรุณาจตุกาอุลสาบุคลาสุนันตาสยปากอนุติรังชังจัตตวสังเอคณาสุนันตังโสวสังบุคลาอุลวสาจังโสวสังตุเมเสอุลวสัจจังสมาวหังโสรจาจมุทางตุเมวสังพุทธกาโสมนาสุนันตังโสวสังจัตุอตกังสัญญาไมหังสายอาตมาวสังโพธิตารังเสวสังกาตุมังโชตะอุรุสัจจังกาสปาสมนาสมมุสังอาตมาอาวสัญญาวสังสายทุดงโพธิวสังกาตุนองเสวสังโพธิทารงบาติยาวิมุตติสงอาจาตตุมาสงโพธิตารงตุเมทัสงพุทธาติกาอนุตตรงสมาวสงเอตตุดงขันติสงจัตตุนองตองติจิตานุสติสังขานุสติจิราชานุสติ
อรหันตนานุสติ
บัมปชานุสานุสติขันติยานุสติจตุมาเขลนะสัตโตบุคตาจติมาโนขันจกันตสุงโคติโลโพติเอนะคาตาโจคาตาคาตังขันตสานังคาจิตามาตังหนตาทารังขันติตังเขติจตุขะเขวาสุวชนานาตาจาปะเขติขันตยังโสขังโสทินยังขันติตารังบัวพพาตุมหังโสติตารังเตติตังสันตเวสังขันติสันตยังขันติอาชยังขันธาสัสสยสมบัติตุมหังสุตายาขัน
ติมิตโร
มาโสเทนะอิทัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอบใจมากตานะที่ให้ที่พักกลางวัน อ่าในเรื่องตาจ้ะ
นี่เป็นเมนเก่า
อ๋อเป็น
เผาฟืน
อ๋อโอเค
นั้นคือไม้จากที่นั่นอันนี้เราเป็น ศาลาก็จะผุจะพังแล้ว
อ๋อ
แต่ก็เย็นดีครับที่นี่
อ่า ให้พรเดินจ้ะ อ่าเดี๋ยวยมรับพรนะเดี๋ยวก็ให้พรเราอันนี้อ่ะก่อนเดินทางนะ
โยมให้
จ้า
รับ
สัพพิยติโย วิวาจันตุสัพพโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ไทยโขง
ตาขอฝาก
ไทยโขงวันนี้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปเองเก็บเองวางตรงนั้นเลย
จ้ะ
อาจารย์เดินมาธุดงค์มาพักช่วงกลางวันแล้วจะ
อ่า
ธุดงค์ต่อ
ไปธาตุพนม
ไปท่าพนม
ตาขออนุญาตรบกวนนะตาพอมีเทียนขึ้นกระดาษนี้ไหมจ๊ะ
มาจาก ชัยภูมิ
เทียนมีมีมีผมมีเดี๋ยวจะหามาให้เอา
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรจ้ะ พระอาจารย์
มาเยอะๆเลยมาเยอะ
เอาต่อ
ท่านพระอาจารย์ธุดงค์มาจากจังหวัดไหนนะครับ
จังหวัดชัยภูมิจ้ะ
มาจากจังหวัดชัยภูมิเป้าหมายไปที่
ชัยภูมิ ธาตุพนมจ้ะ
พระธาตุพนมนะครับ อนุโมทนาครับ
คือมาพักกลางวันแล้วก็เดินทางต่อ
ครับมาพักกลางวัน ที่ดอนป่าเปื่อยบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายไทยโขงวันนี้ ขอถ่ายไว้เป็นที่ระลึก วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่ง ที่ดอนป่าเปื่อยบ้านหม้อศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
อ่าไงก็ขอบใจตานะที่ให้พักอาศัยจ้ะ
อนุโมทนาสาธุครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เวลาก็อาจจะได้มาพัก อ๋อ
ยอดไปยินดีต้อนรับ
จ้ะ แต่ช่วงนี้มันยังไม่ถึงเวลาจ้ะ
พอดีในหมู่บ้านมีงานยกพระพุทธรูปขึ้นซุ้มประตู ทางเข้า มาจากปทุมธานี
อ๋อปทุมธานี
ครับ ก็จะ